Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you, but it will be a different kind. 'Cause I'll be holding all the tickets, and you'll be owning all the fines. So my love to wreck it all. Cut out all the ropes and let me fall. My, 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 my. Right in the moment, it's all is told. Who will love you? Who will fight? And who will fall far behind?
And I
ครั้นวันเพ็ญเดือน 12 ข้าน้อยได้กระทำโคมลอย คิดตกแต่งให้งามประหลาดกว่าโคมสนมกำนัลทั้งปวง จึงเลือกผกาเกสรสีต่างๆ มาประดับเป็นรูปกระมุดกลีบบาน รับแสงจันทร์ ใหญ่ประมาณเท่ากงระแทะ ล้วนแต่พันดอกไม้ซ้อนสีสลับให้เป็นลวดลาย ถ้าพูดถึงงานลอยกระทง ประเทศไทยคือหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักเดินทางทั่วโลกต่างมุ่งหมายที่จะได้มีโอกาสมาสัมผัส แม้ในประเทศไทยจะไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่างานประเพณีลอยกระทงเกิดขึ้นเมื่อใด แต่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเมื่อ 700 กว่าปี ในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่ 1 กล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟอีกว่า เป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัย
เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง เทียนย่อมคนเสียดกัน เข้ามาดูท่านเผาเทียนเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดั่งจักแตก จึงสันนิษฐานว่างานดังกล่าวนี้น่าจะเป็นการเผาเทียนเล่นไฟ ในงานประเพณีลอยกระทงนั่นเอง
จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2520 จึงได้ฟื้นฟูประเพณีลอยกระทงขึ้นมาใหม่ จำลองประเพณีลอยกระทงให้ย้อนยุคเหมือน 700 ปีก่อน และให้ชื่องานตามคำในศิลาจารึกว่า งานเผาเทียนเล่นไฟ
เอยมาฟังเพลงฉ่อยละกันซะหน่อย พี่น้องมันเป็นคำร้องทำนองไทย เอชา เอชา ชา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 หน่อยแม่ เปิดประตูสู่เมืองรุ่งเรืองศรีสุโขทัยธานีที่ยิ่งใหญ่นัก ท่องเที่ยวนักเดินทาง ต่างก็ไล่ล่างละไปกันหลากหลาย ส่วนผมดีใจเหลือล้น ในฐานะที่เป็นคนสุโขทัยเป็นต้นกำเนิดงานประเพณี งานนี้จึงเป็นงานใหญ่ จัดมายาวนานแล้วก็ยืนยง งานลอยกระทงละเผาเทียนเล่นไฟเอชา เอชา ชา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 หน่อยแน่ ในฐานะที่เป็นคนสุโขทัยอะเนาะคือว่า สุโขทัยเขาก็พูดกันงี้แหละลอยกระทงปีนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีนู่นไปเลยสุโขทัยบ้านผมนะฮะเขามีตลาดโบราณแล้วซื้อข้าวซื้อของเนี่ย ต้องซื้อกันด้วยเบี้ยมีการแสดงประวัติศาสตร์ใครที่ยังไม่เคยไปในชีวิตไปสักครั้งแล้วท่านจะประทับใจ
พูดถึงความประทับใจในการไปเที่ยวงานลอยกระทงที่สุโขทัยนะฮะคือว่าเหมือนกับเราเนี่ยได้เดินเข้าไปอยู่ในเมืองอีกเมืองหนึ่งซึ่งกลายเป็นย้อนอดีตหมดเลยใครที่เคยไปอุทยานประวัติศาสตร์นะครับดูกลางวันเนี่ยอาจจะเป็นปกติแต่พอไปในช่วงงานลอยกระทงเนี่ยทุกอย่างจะถูกเนรมิตขึ้นมาให้กลายเป็นเหมือนกับเรานั้นย้อนกลับไปใน700 ปีก่อนเพราะฉะนั้นการที่เราได้ไปเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในช่วงงานลอยกระทงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ย้อนกลับไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆครับ
ประเพณีลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟ เป็นประเพณีที่ถ่ายทอดความรุ่งเรืองในอดีต สู่ยุคสมัย จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาขึ้นทุกปีทำให้ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทั่วโลก จนได้รับการโหวตจากเว็บไซต์ทางด้านการท่องเที่ยวชั้นนำให้เป็นงานประเพณีที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดติดอันดับ1 ใน 10 ของโลกทุกปี
เมื่อเรามีเพื่อนมาประเทศไทยแล้วก็ถามว่าเราควรจะไปไหนนะครับ ผมจะนำเสนอสุโขทัยเพราะว่าผมเชื่อว่าแถวนั้นเป็น ส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่สวยงาม แล้วก็ประวัติศาสตร์น่าสนใจมาก ยิ่งกับช่วงประเพณีลอยกระทงนะครับของเรานะครับ แล้วก็ความสวยงามของแสงไฟ ของเพลงบรรยากาศ ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่หาที่อื่น ในโลกนี้ไม่ได้นะครับ
In my time in Thailand, I've experienced numbers of Loy Krathong festivals in many places across the country, and up in Sukhothai is one of the most special. You're surrounded by this amazingly rich historical and cultural heritage with these amazing temples, and the beauty of all of those boats being released in the river with the candles in them, these beautiful floral displays, and then you have the lanterns being released into the sky, and it's a beautiful festival. It's a festival that you really get to feel like you're part of the Thai community.
งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย งานที่นักเดินทางทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอย งานที่ทุกคนต้องหาโอกาสมาสัมผัส เพื่อเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
残垣断壁之间呢，我们可以想象到古代王朝的一个宏伟和壮观。此外呢，我们还有一个古代的市场，我们可以用现代货币换成古代货币去购物，去品尝泰国的美食，然后体验泰国特色的文化。最激动人心的时刻就是放水灯和烟火表演了。伴随着五彩的灯光环绕在佛像的周围，那种美简直无法用言语来表达。如果你经历过，肯定会在你的历程上加上炫彩的一笔。
The amazing thing when you want to see the Loy Krathong and the candle is the best to the Sukhothai because it's a history of the Thailand, and in the first place you can think about the Loy Krathong, and if you want like a photographer, you want to take pictures, it's amazing, just amazing. Yeah, and the background is like a Buddhist background, what? Yeah, it's amazing.
นอกจากนี้ยังมีประเพณีและกิจกรรมที่เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณของสุโขทัยอีกมากมาย แต่ที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือกิจกรรมข้าวขวัญวันเล่นไฟ ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลแก่ผู้มาเยือนจังหวัดสุโขทัย เป็นการรับประทานอาหารร่วมกันของผู้มาเยือนเมืองสุโขทัย พร้อมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมสุโขทัยที่สวยงามตลอดการรับประทานอาหาร ซึ่งหาทานได้ที่งานประเพณีลอยกระทงจังหวัดสุโขทัยเท่านั้นครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษเลยนะครับ เราได้เตรียมอาหารที่เสิร์ฟในกิจกรรมข้าวขวัญวันเล่นไฟมาให้ทานเลยนะครับ เราได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบจากเดิม ให้เป็นอาหารฟิวชั่นสไตล์สุโขทัยซึ่งหาทานได้ในงานประเพณีลอยกระทงเท่านั้น
เป็นยังไงบ้างคะ
มันอร่อยมากๆเลยนะคะ มันมีความละมุนละไม แล้วมันก็ละมุนลิ้นมากๆเลยอะค่ะ
วันนี้ชาวสุโขทัยพร้อมแล้วกับการเป็นเจ้าภาพ งานประเพณีที่สืบทอดกันมากว่าหลายร้อยปี เพื่อให้เป็นที่จดจำกล่าวขานกันทั้งโลก
อยากเชิญชวนครับ ใครที่ยังไม่เคยไปงานประเพณีลอยกระทงที่สุโขทัยอยากให้ลองไปดูสักครั้งหนึ่งครับ คุณจะได้เห็นร่องรอยของประวัติศาสตร์ ท่ามกลางอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ คุณจะได้เห็นแสงสีเสียงที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของลอยกระทง คุณจะได้เห็นแสงเทียน คุณจะได้เห็นพลุที่สวยงาม ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ลองไปประเพณีลอยกระทงที่สุโขทัยครับ
สำหรับปีนี้ครับก็ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่จะลาสัก 2-3 วันนะครับจากงานครับรีบไปที่สุโขทัยครับแล้วก็เป็นสักขีพยานนะครับกับประเพณีที่ หาไม่ได้ในที่อื่นแหละครับในโลกนี้ครับแล้วก็หวังว่าจะเพลิดเพลินแล้วก็ทึ่งกับ ประเพณีลอยกระทงที่สุโขทัยเหมือนผมเลยครับ
And it really is a lovely, lovely experience that I would encourage everybody to take the opportunity and make sure that they get the chance to come and experience that festival. And in a location like Sukhothai, it's probably one of the very best locations in all of Thailand that you could choose to experience the Loy Krathong Festival.
ย้ำอีกครั้งค่ะ วันที่ 2 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปร่วมงานประเพณีลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟ จังหวัดสุโขทัย ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณควรไปชื่นชมความงดงาม และสัมผัสด้วยตนเองค่ะ
ร่วมภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าโดย
หม้อห้อม มรดกภูมิปัญญาอันล้ำค่าของจังหวัดแพร่ ไทยพวนบ้านทุ่งโหงตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ และจากการค้นคว้าในหนังสือประวัติศาสตร์ พบว่าอพยพมาจากเมืองพวน แขวงเมืองเชียงขวาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มากว่า 200 ปี บ้านทุ่งโหง ชื่อเดิมเรียกว่า บ้านทั่งโหง อาชีพหลักของชาวบ้านทุ่งโหง คือการทำผ้าหม้อห้อมแท้ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษ ที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ จนได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปเชิงหัตถกรรม หม้อห้อมเป็นผ้าพื้นเมืองที่ทำจากผ้าฝ้าย มีสีน้ำเงินเข้ม ได้จากการย้อมด้วยต้นห้อมที่ให้สีธรรมชาติสวยงาม โดยใช้ต้นและใบห้อมมาย้อม ทำให้ผ้าฝ้ายเกิดเป็นสีครามหรือสีกรมท่า ซึ่งเป็นการย้อมแบบดั้งเดิม มีการทำมาหลายชั่วอายุคน โดยการสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันสืบทอดมาสู่รุ่นที่ 4 ป้าเงี่ยม ประภาพันธ์ ศรีไตร ปราชญ์ภูมิปัญญาหม้อห้อม ย้อมสีธรรมชาติตำบลทุ่งโฮ้ง ผ้าหม้อห้อมส่วนใหญ่ทำจากผ้าฝ้ายทอมือสีขาว ผ่านการทอด้วยกี่ หลังจากนั้นจึงนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า แล้วนำมาย้อมด้วยสีที่ได้จากการหมักห้อม เป็นห้อมเปียก ซึ่งกรรมวิธีการทำห้อมเปียก เราได้ใช้ต้นห้อม เก็บทั้งต้น ก้านและใบ มาแช่ทิ้งไว้ 72 ชั่วโมง เพื่อให้ใบห้อมเน่า กรองนำแต่ส่วนที่เป็นน้ำมาผสมกับปูนขาว ใช้ชะลอมตีจนแตกฟอง ทิ้งไว้ให้เนื้อห้อมตกตะกอนอีก 1 คืน ใช้ผ้าหนากรองจนได้เป็นน้ำย้อมนั่นเอง การย้อมผ้าด้วยห้อมเปียก ต้องใช้ภูมิปัญญาในอดีต ในการนำส่วนผสม เช่น น้ำด่างจากขี้เถ้า น้ำซาวข้าว น้ำมะขามเปียก น้ำปูนขาว มาผสมจนได้น้ำย้อม ซึ่งน้ำย้อมที่ได้จากการผสมแล้ว สามารถนำไปย้อมผ้าได้ทันที ซึ่งผ้าที่ย้อมสีห้อมติดแล้ว เมื่อมีการนำไปซักรวมกับผ้าอื่น หรือผ้าขาว สีห้อมจะไม่ติดกับผ้าอื่น เพราะน้ำห้อมที่ได้จากกรรมวิธีธรรมชาติจะไม่ละลายในน้ำ จึงหมดปัญหาการตกสี นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาหม้อห้อมทุ่งโฮ้ง การรวมกลุ่มของคนในชุมชน ได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติ ประกอบการเพื่อการจัดการกองทุนของชุมชนอย่างสร้างสรรค์ และเพื่อการอนุรักษ์และถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ สร้างงาน สร้างรายได้ ให้คนในชุมชนอย่างแท้จริง เพื่อตอบสนองการพึ่งพาตนเอง และความพอเพียงของครอบครัวและชุมชน ภูมิปัญญาหม้อห้อม เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของคนพวนบ้านทุ่งโฮ้ง และจังหวัดแพร่ มีความสำคัญทางวัฒนธรรม ซึ่งแสดงถึงรากเหง้าของชาวไทยและชาวไทยพวน สืบสานจากรุ่นสู่รุ่น และในด้านเศรษฐกิจ ผ้าหม้อห้อมสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและรายได้ให้กับชุมชนในตำบลทุ่งโฮ้ง ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งผู้เฒ่า ผู้แก่ที่ได้รายได้จากการทำหม้อห้อม และวัยรุ่นซึ่งเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาหม้อห้อม และได้ขยายตลาดให้กว้างขึ้น โดยการใช้สื่อยุคใหม่ในรูปแบบตลาดออนไลน์
น้องเห็นป้อกับแม่เยียะ แล้วก็แบบเฮาก็บ่มีหน้าร้านตวย ก็เลยลองโพสต์ลงในเน็ตเจ้า แล้วก็มีคนมาสั่งซื้อ ก็เลยเปิดเพจขาย เป๋นของร้านเฮานี่
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะคิดว่าหม้อห้อมมันเชย แต่สำหรับผมคิดว่าหม้อห้อมเนี่ยมันเก๋มาก เราจะพัฒนาต่อยอดด้วยการดีไซน์ออกมาให้ไม่เหมือนใคร และก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง สวมใส่ง่าย แล้วก็สวมใส่ได้ทุกโอกาส แล้วก็การเจาะกลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยคือจะเจาะกลุ่มเฉพาะให้เข้าถึงวัยรุ่นได้มากที่สุด ตลาด ณ ตอนนี้เราสามารถโพสต์ขายในสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ทุกอย่างได้ ด้วยการโพสต์รูปขายสินค้าผ่านอินสตาแกรม
คนในชุมชนทุ่งโฮ้งมีความรู้ในการย้อมผ้าหม้อห้อมเป็นอย่างดี และมีความชำนาญอยู่แล้วในการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยกับความต้องการของตลาด โดยการย้อมผ้าหม้อห้อมให้เป็นสีอ่อนกลางถึงสีแก่ ด้วยการมัดย้อม และการทำลวดลายบาติก ชุมชนทุ่งโฮ้งได้ตระหนักดีว่า เรามีความชำนาญในเรื่องของการย้อมอยู่แล้ว จึงกำเนิดแนวคิดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนพื้นฐานของการใช้ความรู้ทางวัฒนธรรมในเรื่องการออกแบบแฟชั่น ด้วยการเพ้นท์ การมัดย้อม และบาติก โดยการนำเอาห้อมเปียกมาสร้างสรรค์ออกแบบให้ร่วมสมัย อีกทั้งยังต่อยอดไปเป็นเคหภัณฑ์ สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย เป็นการต่อยอดและอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำหัตถกรรม สิ่งทอย้อมสีห้อมธรรมชาติ เป็นการพัฒนาผ้าหม้อห้อม ให้ไปสู่สากล และรักษาความเป็นอัตลักษณ์ของผ้าหม้อห้อมให้ยั่งยืน สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอันเลื่องชื่อจนเป็นที่ยอมรับของชาวไทย ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดต่อไป
พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา
แม่น้ำน่าน มีต้นกำเนิดอยู่ในเทือกเขาหลวงพระบาง จังหวัดน่าน มีความยาวตลอดลำน้ำ 740 กิโลเมตร ซึ่งยาวที่สุด นับเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายหลักในภาคเหนือและภาคกลางของไทย โดยได้ไหลรวมกับแม่น้ำปิง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญสายหนึ่งของประเทศไทย ริมแม่น้ำน่านจะเป็นแหล่งสำคัญที่ใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตรของชาวพิษณุโลก และยังมีชุมชนบ้านเรือนแพอาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำน่าน และทำให้เกิดประเพณีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีลอยกระทง และประเพณีแข่งเรือยาว เป็นต้น
ใช้ไปแล้วเว้ย เอาละเว้ย ผ่านแต้มสุดท้าย ผ่านแต้มสุดท้าย เหลืออีก 70 เมตรสุดท้าย ใครวิ่งจะอยู่ ใครตก ใครไป ประตูพ้นจะหนีพ้นไปพ้น หนึ่งคนแล้วจะไปมา ไป ไป ไปแล้วครับ
การแข่งเรือยาวเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกที่ได้ยึดถือมาเป็นเวลาช้านาน จัดขึ้นประมาณเดือนกันยายน การแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลกมีต้นกำเนิดที่บ้านท่าโรง ตำบลวัดพริก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกของทุกปี
จะมีประเพณีถวายผ้าห่มพระพุทธชินราช หลังจากห่มผ้าพระพุทธชินราชแล้ว ก็มีการแข่งเรือในแม่น้ำน่านหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เพื่อความสามัคคีระหว่างหมู่คณะ จึงสืบเนื่องมาเป็นประเพณีแข่งเรือยาวในปัจจุบัน บรรยากาศในพิธีเปิดการแข่งขัน เริ่มด้วยขบวนเรืออัญเชิญถ้วยพระราชทาน ขบวนแห่กองผ้าป่าสามัคคีของทีมเรือ